เงื่อนงำจากคดีศรีพันวาที่คุณวีระได้นำหลักฐานมาโชว์ในเพจของวีระสมความคิดพบว่าคุณวีระได้ขุดมาเป็นจำนวนมากเอาง่ายๆเลยนะครับเมื่อมีคนถามว่าสะพานที่ยื่นออกไปในทะเลไกลผิดปกติทำได้ด้วยหรือคุณวีระก็ตอบว่ากฎหมายของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพุทธศักราช 2559 เรื่องคุ้มครองแหล่งปะการังบริเวณแหลมพันวาควบคุมอยู่อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลต้องควบคุมดูแลตรวจสอบและลงโทษซึ่งเป็นความผิดชัดเจนเป็นอย่างมากในการสร้างสะพานยื่นออกไปล้ำในทะเลนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าหากใช้โปรแกรม Google Earth Pro โดยสามารถย้อนดูได้ถึงปี 2547 ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นสภาพเขียวสมบูรณ์ ถ้าหน่วยงานของรัฐในขณะนั้นได้พัฒนาเป็นจุดชมวิวให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเหมือนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในต่างประเทศจะเป็นจุดที่สูงและสวยไม่ด้อยกว่าแหลมพรหมเทพเลย ซึ่งเอกสารส่วนหนึ่งจากผู้ใช้โซเชียลก็มีคอมเมนต์มาว่าหากดูจากแผนที่ทางทหารดูจากแผนที่ที่ปรากฏนี้จะเห็นว่าเส้นชันความสูงแต่ละเส้นระดับความสูงต่างกัน 20 เมตรมีหลายจุดที่แนวราบห่างกันไม่เกิน 50 เมตรความลาดชันเกิน 20/50 คือ 40% ซึ่งจากกรณีของศรีพันวาคุณวีระเล่าย้อนไปถึงเมื่อครั้งที่การออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบบนเกาะภูเก็ตมันมีอาถรรพ์อดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินภูเก็ตคือนายธวัชชัยอนุกูลซึ่งผูกคอตายที่ชั้น 6 DSI ในวันที่ถูกจับตัวได้ 30 สิงหาคม 2559 และต่อมาอดีตผบ.สำนักคดีอาญาของ DSI ที่เคยควบคุมการสอบสวนคดีเหล่านี้ก็มาตกตึกตายอย่างน่าสงสัยในปี 2560 วันที่ 11 กันยายน อดีตผบ.สำนักคดีอาญาของ DSI ที่เคยควบคุมคดีออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบของนายธวัชชัยอนุกูลรวมถึงคดีการตายของนายธวัชชัยบนชั้น 6 DSI ตกตึกตายเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือคนระดับนี้จะไปเดินเล่นบนกำแพงขอบกั้นแล้วพลัดตกลงไปจริงๆหรือถามว่าไปทำไมตรงนั้นหรือมีผู้ใดนัดให้ไปพบแล้วจับโยนลงมาซึ่งยังเป็นปริศนาดำมืดอยู่ถึงทุกวันนี้ ซึ่งในครั้งนั้นมีการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินนส3กและโฉนดโดยผิดกฎหมายก็คือประเด็นที่เชื่อว่าการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารบนพื้นที่ลาดชันเกิน 35% หรือมากกว่า 19.2 องศาการก่อสร้างอาคารบนพื้นที่ลาดชันดังกล่าวเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการควบคุมสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พ.ศ.
2546 2553 และ 2560 ล่าสุดฉบับที่ 2 ประกาศเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 โดยนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ลงนาม หลักฐานนี้มันได้มัดคอของนายวราวุฒิจนดิ้นไม่หลุด จะมาแถว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งจากพยานหลักฐานเอกสารที่นำมายืนยันวันนี้จะพบว่าตั้งแต่เริ่มโครงการศรีพันวาในปี 2546 เป็นต้นมา หลักฐานรายงานประจำปี 2546 ของ CI บริษัทชาญอิสระดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนหน้าที่ 48 กับ 49 ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ระบุว่าโครงการดังกล่าวได้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการควบคุมสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พุทธศักราช 2546 ตลอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ด้านนายวราวุฒิศิลปะอาชาต้องรับผิดชอบไปตรวจสอบหาผู้กระทำความผิดทั้งหมดมาลงโทษตามกฎหมายจนถึงที่สุด ซึ่งรวมไปถึงเจ้าของโครงการเจ้าหน้าที่รัฐที่ออกไปอนุญาตให้ก่อสร้าง ที่สำคัญต้องตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐและรัฐมนตรีที่รักษากฎหมายดังกล่าวคนใดบ้างรู้เห็นเป็นใจ หรือร่วมกันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ทั้งนี้ในส่วนข้อมูลของกลุ่มอนุรักษ์พบว่าจากการเก็บข้อมูลพบปะการังบริเวณนี้ค่อนข้างเสียหายเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มเขากวางที่ไม่สามารถปรับตัวได้จากตะกอนที่ลงไปปิดทับ บวกกับเกิดปะการังฟอกขาวช่วงปี 2553 ทำให้ปะการังกลุ่มนี้ตายไปเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญยังมีการสะสมของตะกอนดินเลนที่มีความหนาถึง 10 เซนติเมตร ในจุดนี้หากมีคลื่นและกระแสน้ำตะกอนเหล่านี้จะฟุ้งกระจายขึ้นไปบนปะการังได้ ซึ่งเป็นการก่อสร้างแหลมพันวาในปี 2555 ซึ่งศรีพันวาเรสซิเดนต์และเดอะรีเจนต์ทำให้ปะการังเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งกรณีจากแหลมพันวาก็ถูกควบคุมด้วยคำสั่งของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 445/2559 ลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2559 ซึ่งห้ามมิให้ผู้ใดทำกิจกรรมที่เกิดความเสียหายต่อปะการังอย่างร้ายแรงในบริเวณดังกล่าว โดยประเด็นนี้อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลตรวจสอบและลงโทษเคยเข้าไปตรวจสอบและลงโทษหรือไม่หากไม่เคยเข้าไปตรวจสอบและลงโทษผู้กระทำความผิดก็เข้าข่ายเป็นผู้กระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 157 เสียเองฐานเป็นเจ้าพนักงานหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตทำให้รัฐหรือประชาชนได้รับความเสียหาย ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานะครับคุณวีระได้แสดงความเห็นเพิ่มเติมว่าอธิบดีกรมที่ดินอย่าพูดเองเออเองสรุปเองว่ากรณีที่ดินของศรีพันวาไม่ผิดอย่าพูดภาพรวมว่าพื้นที่ที่มีโฉนดไม่ผิดแล้วจะทำให้พื้นที่ลาดชันที่ไม่มีโฉนดไม่ผิดไปด้วยประเด็นที่สังคมติดใจสงสัยเป็นอย่างยิ่งก็คือบริเวณที่อนุญาตให้มีการก่อสร้างอาคารที่พักตรงบริเวณพื้นที่ลาดชันเกิน 35% อธิบดีคุณยังเชื่ออีกหรือว่าที่ตรงนั้นมีการออกเอกสารสิทธิ์โดยถูกต้องตามกฎหมายหากอธิบดีมั่นใจจริงๆอธิบดีคุณกล้าเอาหลักฐานเหล่านี้มาเปิดต่อสาธารณชนหรือไม่ 1. หลักฐานที่ว่ามีการเข้าไปครอบครองทำประโยชน์ตรงบริเวณที่พื้นที่ลาดชันเกินกว่า 35% ตั้งแต่ก่อนปี 2497 บริเวณที่มีการก่อสร้างอาคารที่พักตรงพื้นที่ลาดชันที่เป็นที่กังขาของสังคมและเอาหลักฐานมาเปิดให้ชัดๆไปเลยว่าผู้ที่เข้าไปครอบครองทำประโยชน์บริเวณพื้นที่ลาดชันก่อนปี 2497 ชื่อว่าอะไรเป็นใครมีตัวตนจริงหรือไม่มีหลักฐานใดบ้างที่ชาวบ้านผู้นั้นนำมาอ้างกับทางราชการว่าได้เข้าไปทำประโยชน์ตรงบริเวณพื้นที่ลาดชันนั้นจริงๆข้อที่ 2 หลักฐานที่อ้างว่ามีการออกสค.1 บริเวณพื้นที่ลาดชันดังกล่าวให้กับชาวบ้านที่เข้าครองทำประโยชน์ก่อนปี 2497 แล้วชาวบ้านมาแสดงสิทธิการครอบครองและกรณีที่อ้างว่ามีการออกใบสค.1 ให้แก่ชาวบ้านตั้งแต่ปีพ.ศ. 2498 นั้นเอาหลักฐานมาเปิดเผยต่อสาธารณชนได้หรือไม่ว่าชาวบ้านคนนั้นคือใครมีตัวตนจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงการกล่าวอ้างลอยๆของกรมที่ดิน ข้อที่ 3 หลักฐานการออกใบนส.3 กบริเวณพื้นที่ลาดชันดังกล่าวให้กับชาวบ้านเป็นการออกโดยชาวบ้านใช้ใบสค.1 มาเป็นหลักฐานในการขอหรือใช้หลักฐานอะไรเอาหลักฐานมาเปิดต่อสาธารณชนได้หรือไม่ชาวบ้านที่มาออกใบนส.3 กชื่ออะไรเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นมาก่อนจริงหรือไม่อย่างไรที่สำคัญในอำเภอที่ออกใบนส.3 กบริเวณพื้นที่ลาดชันดังกล่าวให้กับชาวบ้านนั้นคือใครชื่ออะไรออกใบนส.3 กให้ในปีพ.ศ.ใด โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้มาจากคำบอกเล่าของ Facebook วีระสมความคิด โดยต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าคดีของศรีพันวาอธิบดีจะออกมาแถลงต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างและการนำมาซึ่งหลักฐานที่คุณวีระตั้งคำถามนี้จะได้รับคำตอบหรือไม่โดยติดตามพบกันในคลิปอื่นที่มีความน่าสนใจหากมีความคืบหน้าผมจะนำมารายงานให้ท่านทราบในโอกาสถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังหากชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งสวัสดีครับ